และปี2,018ันที่จะย้ายไปเทอรโรทีมยหางของบุรุยในปีสองัตามด้วยมอนเวิดีโอวัเด e r ครับอลติโกซันด้งนอรอแลคูะแล้วก็พิ่งกลับมาทีเราชองับอีกครั้งในปีนี้ส่วนความสำเร็จเคยได้แชมป์ลีกสูงสุดของบุรุษป่สสมัยครับแล้วก็ซูเปอร์โคปาอบยอีกหสมัยรอบส้ายสใจ ความเข้มข้นของเลือดเลือดตาเราไม่มีแลว่าจะเป็นนักบอลทีมระดับไม่ได้ต้อง3.5แต่ว่าหัวใจคือนักยาเป็นอย่างนี <13> <13> ้ก่อนนะครับเพาว่กีาเนียมีความบิดเยอะมากหัวใจต้ช้าพเต้นช้าเพราะว่าเขาต้องใช้แรงเยอะครับนช้ตั่เนี่ยมันจะยิ่งช้า ซึางคนก็ตรไมเจอคุณบอกแอนินว่เพื่นองเ้าปกติ4ถึง5ถึง2 5ถึง2ต้องมีวิธีหลอไฟน้าตาในเลือดปกติ70ถึ1 0ต้งมีว การทำงานของไตวันนี้ร้อกาตามทำง,งานของไตปกติคือแามเป็นยี่สิบาร้อสิบเตามทง,ง,งานของไต,ตอีกตัวหนึง่งสองจุดห้าหนึ่งจุดห้าให้ความรู้เราเย ไขมันคาร์โบไฮเดรตร้อยห้าสิบถึงร้อยร้อยอยู่ที่ร้อยเก้าสิบเอ็ดโอ้ยนักอ้วนอยู่ในปกติ สามสิบหกเกินไขมัน L e A F D L สามสิบห้าห้าสามสิบห้าหรอสามหกเนี่ยสามห้าถึงห้าสิบหกแม่เขาบอกเราได้เลยว่าไข ไขมันตัวดีเขาปกติไข <ừ. S 1> มันตัวเร็วเสมอ <ừ. S 1> เราถามมาดูไหนก็เปิดในสมุดที่ดู <ừ. S 1> แล้วเราไม่รู้เลยสักตัวแล้วอนไรไรขมันดีกัาบอกเราไม่รู้เลยสักตัวเขาก็ไม่รู้ <laughs>